สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ อากาศสดชื่นมากๆค่ะ อยากจะพาเพื่อนๆมาทำนี่เลยค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือ แยมลำไยนั่นเองนะคะ แยมลำไยนะคะ สามารถที่จะทาขนมปังแบบนี้นะคะ หน้าตาดีๆแบบนี้นะคะ ทานพร้อมกับกาแฟนะคะ อร่อยๆในช่วงเช้านะคะ หรือจะเป็นช่วงสายๆก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะสามารถที่จะเอาไป ทากับขนมปังชนิดอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลำไยก็ออกเยอะมากๆนะคะ เราจะต้องนำลำไยนี่แหละค่ะมาแปรรูปให้เก็บได้นานๆนะคะ วันนี้มนก็เลยนำเสนอเมนูแยมลำไยนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปกันได้เลยอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจกับทางทีมงาน Thai Herb at Home ด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้ไปทำแยมลำไยกันได้เลยนะคะ Let's go หลังจากที่ลั้นลาที่สวนลำไยของเพื่อนบ้านไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ไอเดียทำแยมลำไยเพื่อแปรรูปลำไยไว้ทานนานๆกันค่ะ วันนี้จึงนำเสนอเมนูแยมลำไยให้กับเพื่อนๆกันนะคะ ขั้นตอนแรกต้องนำลำไยไปล้างเปลือกให้สะอาดก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปคว้านเมล็ดด้านในออกนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะเพื่อนๆ ในส่วนขั้นตอนการคว้านลำไยนะคะ จะต้องใช้ปริมาณที่เยอะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เมื่อคว้านเมล็ดออกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปปั่น ให้พอเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนักก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเคี่ยวนะคะเพื่อนๆ นำน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว เกลือนะคะ ลงไปคนให้ละลายก่อนที่จะเปิดเตานะคะ พอน้ำตาลละลายก็เปิดเตาได้เลยค่ะ เติมน้ำผึ้งลงไปนิดนึงนะคะ ต่อจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการเคี่ยวให้งวดค่ะ ใช้ไฟเบาตลอดเลยนะคะ เมื่อเกิดฟองก็ให้ตักออกได้นะคะ ลำไยจะมีฟองมากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ต้องตักออกเรื่อยๆค่ะ อาจจะเจอเศษดำๆนะคะ ที่เกิดจากการคว้านแล้วเปลือกของเมล็ดมันติดนะคะ ก็ให้ช้อนออกนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกเปลือกลำไยนะคะ ที่ติดอยู่นะคะ ก็ตักออกมาให้หมดด้วยนะคะ เราก็จะได้แยมลำไยที่มีความเนียนสวยมากขึ้นด้วยค่ะ สูตรนี้จะออกหวานไปสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถลดน้ำตาลลงหรือเพิ่มความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวลงไปสักหน่อยก็ได้เช่นกันนะคะ แนะนำว่าให้ชิมรสที่ชอบได้ตอนเราเคี่ยวได้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับปริมาณวัตถุดิบเพื่อนๆก็สามารถดูได้จากคำอธิบายใต้คลิปได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แยมลำไยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มนก็ทาแบบที่ ทั่วๆไปนะคะ เอาแบบที่จะทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ทานพร้อมๆกับตัวของขนมปังที่ปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆ จะได้ รู้ถึง ความนุ่ม <laughs> มีความหวานนะคะ แล้วก็หอมลำไยหน่อยๆ แล้วก็มีความหอมของขนมปังนะคะ ทำให้รสชาติของลำไย แยมลำไยนะคะ มีความละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็ทานพร้อมกับ มื้อเช้านะคะ ใครทานกาแฟนะคะ ก็ จิบกาแฟไปเลยนะคะ หรือใคร คิดว่าสูตรนี้จะหวานไปนะคะ เราสามารถที่จะทานเป็นกาแฟแบบที่เป็นกาแฟที่รสไม่หวานมากใส่น้ำตาลน้อยๆนะคะ แล้วก็ทานพร้อมกับแยมลำไยนะคะ ก็จะทำให้ มื้อเช้านะคะ แสนอร่อยของเราก็ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้ไงแล้วก็ฝาก แยมลำไยนะคะ ไว้ใน เมนูอร่อยๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เหมาะมากสำหรับการนำไปแปรรูปนะคะ ลำไยนะคะ ช่วงนี้ลำไยเยอะนะคะ ก็นำไปแปรรูปแล้วก็ทำให้ ลำไยนะคะ ได้ทานตลอดนะคะ ประมาณ 3 เดือนนะคะ ที่เราจะเก็บแยมลำไยไว้ได้นะคะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็ ปิดฝาปิดภาชนะให้ดีนะคะ แล้วก็เราจะได้ทานของอร่อยๆอย่างนี้ยาวๆกันเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจกับทางทีมงาน Thai Herb at Home กันด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ